พี่ฆ่ามันเลยดีกว่า
นานแล้วที่ไม่ได้แดกเลือดใคร
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เอาสักหน่อย
จัดเลย
ไอ้เรื่องไพ่
เป็นเนื้องอกครับพี่
ตรงไหนเนื้องอกตรงไหน
พูดเลยว่า
นี่ว่าว่าเป็นเนื้องอก
บอกกันที่เป็นไร
นี่ทรงทรงผมทรงผม
อันเลอ
เข้าใจไหมไอ้ขี้เลแหม
ด่าให้เจ็บด่าให้เจ็บ
หน้าตายังขี้เลเสือกมองว่ากูเป็นมีเนื้องอก
เนื้องอกไม่รู้อ่ะแต่เนื้อเพลงเป็นไงเนี่ย
เน่ให้กูทะเลาะกันก่อนค่อยร้องเพลงได้ไหมมึงอ่ะ
พี่ก็ยิ้มสิ
มึงก็คืนตังค์แม่เข้าไปสองร้อยแล้วให้ซื้อซีดีฟังซะ เน่ไอ้เลิฟไพ มึงเนี่ยเป็นใครมานั่งเคียงคู่กับน้องสาวกู
เออ
ฮะไม่รู้เงาหัวตัวเองไอ้พวก คนจนลูกชาวไร่ชาวนา
พี่ครับ
ทำไม
ผมรู้ตัวดีครับว่าผมเริงไพรเนี่ย
เออ
เป็นลูกชาวไร่ชาวนา แต่ว่า
อย่างไรมึงดูใน Google ไหม
ชิบหายกูรับเงินเข้ามาแล้วอ่ะ
ซื่อสัตย์กับหน้าที่เหลือเกิน
ขยันหาเรื่องเหลือเกินนะ
นี่คุณแม่ใครก็จะไปหาเรื่อง
เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการเอง รุ้งทอง
ค่ะ
มานี่เลยจะไปนั่งใกล้มันพ่อไม่ชอบ
ก็ได้ค่ะ
มันเป็นใครกันนะฮะ
คนไทย
และดูสินะมาแอบคุยกับมันเนี่ยเจ้าจะทำไม่ถูกต้องรู้หรือเปล่า
ด่ามาเลยคุณพ่อ
สภาพมันที่เนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่
ตัวก็เตี้ย รูปร่างก็ไม่หล่อ ดำก็ดำเฮ้ยทุเรศจะมาคุยกับลูกสาวกูอีก
คุณพ่อ
อะไรลูก
ด่ามันอย่างอื่น
ทำไมอ่ะ
ลูกหนูเจ็บ
เฮ้ยเขาด่าคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรา
ไปยืนใกล้ๆพ่อดิ
นี่กูไงเดี๋ยวกูสอนพ่อด่าพ่อลุยยาวเลย
มึงจะทำไม่ถูก ดูสภาพมึงสิ
อืม
ทำไม ชอบเด็กอยากจะเป็นเด็กไงฮะ รัดจุกทำไมมึงรัดจุกทำไม
เออ
น่าเกลียดไหมเนี่ยฮะลิเกที่ไหนก็รัดจุกอย่างมึง
เออ
รูปร่างก็แก
เออ
รัดจุกทำไม
ยัง
เฮ้ยยังยัง
ยังยังไม่หยุดพูดอีกที่หายด่ากูหมดเลย
มึงด่าพ่อทำไมเนี่ย
กูไม่น่าเลี้ยงพ่อมาให้โตขนาดนี้เลย
พ่อเลี้ยงมึง
อ้าวพ่อกูกูแก่กว่าพ่ออีกนะ
เสียงผู้หญิงเลยเราควรกระยิมโอ้โหความดีงาม เสียงผู้หญิงอะ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเรียมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ จงยิ้มเสมอ
ขึ้นแล้วก็ลงเลย
เป็นคำขอจาก ท่านผู้ชมนะครับ
ปรบมือให้กับดาวยั่วฝ่ายหญิงหน่อยครับ
หายกูดาวร้าย
แค่นี้